วิธีการมองของพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ย พระองค์ตั้งทฤษฎีเอาไว้ว่ามนุษย์เนี่ยพ้นทุกข์ได้ เข้าใจเข้าใจพื้นฐานของการวางเป้าก่อนนะ
เออ
พระองค์มีเป้าหมายว่า ถ้ามันมีทุกข์มันต้องมีพ้นทุกข์ มีมืดต้องมีสว่าง ถ้ามีกลางคืนก็มีกลางวันน่ะนึกออกไหมคะ อันนี้คือทิฏฐิความคิดเห็น ว่ามนุษย์พ้นทุกข์ได้ไหม จะพ้นได้หรือไม่ตั้ง คำถามเอาไว้ก่อน คนที่ตั้งคำถาม แล้วกลับมา ตอบคำถามในตัวเองได้เนี่ย ก็จะเป็นคนที่มีประสบการณ์และมุมมองต่อโลกอย่างมีประสบการณ์ด้านใน เหมือนคุณแม่เป็นมะเร็ง คุณแม่ตั้งคำถามไว้ก่อนว่า คุณแม่ จะเป็นอะไรสเตจไหนช่างเถอะแต่ไอ้สิ่งที่เป็นอยู่เนี่ยเป็นประโยชน์ได้ไหม พอเรามีทิฏฐิว่าเฮ้ยมันเป็นประโยชน์ได้นี่ไม่ว่ามันจะเป็นอะไร มันมีการต่อสู้ด้านในใหม่เลยนะ เพราะมันไม่ได้มองออกไปข้างนอก แต่มันมีการ ชาร์จพลังงานของเรากับสิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้ ว่ามันต้องเป็นประโยชน์ได้นะ เราก็จะหาทางออกอย่างเป็นประโยชน์ ไม่ใช่โทษใครว่าทำไมฉันต้องเป็นเนี้ยเข้าใจนะคะ เราไม่มองว่าทุกข์เกิดขึ้นเพราะคนอื่น แต่เรามองว่าทุกข์ที่ปรากฏขึ้นเป็นปรากฏการณ์ที่มีให้เห็นแต่ไม่มีให้คุกคลี เห็นเห็นการมองด้านในของเราหรือเปล่าพุทธศาสนาจะมี วิธีการเตือนให้เราเนี่ย ไม่เพ่งโทษ คนที่มีอคติก็จะมีแว่นขยายที่มีอคติที่มองคนอื่นว่าที่ฉันเป็นอย่างเงี้ยเพราะเธอเป็นอย่างนั้น อันนี้ ยุ่งละโลกยุ่งละ โลกมัน มันไม่ มันไม่ปลอดภัยละเพราะว่า อคติในใจของเรา มันไปเป็นแว่นขยายที่จะให้เรามองโลกอย่างที่ใจของเราคิดไง ทีนี้ถ้าเรามองอย่างไม่มีอคติมันจะเป็นอะไรก็เป็นเถอะแต่มันมีทางออกของสิ่งที่เป็นนี้อย่างไรเนี่ยมันจะมีวิธีการ จัดการด้านใน